สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ปูนาไทยในต่างแดนมาเจอกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นเช้าวันอังคารค่ะเพื่อนๆ วันนี้พายุจะเข้าค่ะ ตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวปูนาจะให้เพื่อนๆดูต้นมะม่วงนะคะ เป็นต้นมะม่วงของเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนๆกำลังออกดอกเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ ต้นใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ลมแรงมากค่ะตอนนี้ พายุจะเข้าช่วงประมาณบ่ายๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เลยไม่ค่อยมีแดดนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ ดูดูต้นมงต้นไม้นะคะเพื่อนๆ ลมแรงมากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ปูนายืนอยู่ที่หลังบ้านของปูนาเองค่ะเพื่อนๆ พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้ปูนาต้องรีบไปทำงานนะคะ ต้องไปทำความสะอาดบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้จะไปทำอีกหลังนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ คงจะรีบกลับบ้านค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าพายุจะเข้าตอนเย็น นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาบรรยากาศ ช่วงเช้าๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ปูนายืนอยู่ที่หลังบ้านของปูนาเองนะคะเพื่อนๆ ปูนามองเห็นน้องเป็ดเขาลอยน้ำอยู่ ต้นมนต้นไม้ของปูนา ก็โหเพื่อนๆค่ะ เจออากาศหนาวนะคะ ดูต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ที่ปูนาปลูกไว้นะคะ ต้นมะม่วงนะคะ ต้น มะขามนะคะ แล้วก็ต้นน้อยนา ต้นขนุนนะคะ แล้วก็มะกอกป่านะคะเพื่อนๆ ปูนาปลูกไว้ ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ต้นกล้วยค่ะ แล้วก็ต้นมะรุมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อะโวคาโดค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มะม่วงค่ะเพื่อนๆค่ะ มะม่วงปูนาก็กำลังเป็นดอกค่ะ ดูสิเพื่อนๆค่ะ ลมแรงมากค่ะเพื่อนๆ ลมแรงจริงๆค่ะ โอ้โห เพื่อนๆดูยอดต้นปาล์มสิคะเพื่อนๆ เขาบอกว่า Tornado Warning ด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้ปูนาต้องไปทำงานค่ะ เมื่อกี้ปูนาเห็นน้องเป็ดลอยน้ำอยู่ ไม่รู้เขาไปไหนแล้ว แล้วจะมีนกอยู่ตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ยืนอยู่ตรงโน้นค่ะเพื่อนๆ นกตัวนี้นะเขาอ่า จะ มุดลงไปหาปลาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะเห็นแต่หัวนะคะ โอ้ เห็นแล้วค่ะน้องเป็ด น้องเป็ดอยู่ฝั่งโน้นค่ะ น้องเป็ดตัวเล็กๆนะคะ หนูๆตรงโน้นนะคะเพื่อนๆ เมื่อเช้าเห็นเขาลอยอยู่ฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้เขาไปฝั่งโน้นแล้ว ลมแรงจริงๆค่ะเพื่อนๆ ลมแรงมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงโน้นก็จะมีนกอีกตัวค่ะเพื่อนๆ อยู่ตรงโน้นค่ะ ไม่รู้นกอะไรนะคะ เดี๋ยวปูนาจะซูมให้เพื่อนๆดูนะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะคะ ตรงโน้นน่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆตัวเล็กๆอยู่ตรงโน้นน่ะ ระหว่าง ระหว่างไม้กระโดงน่ะ แล้วก็ไอ้เสา ท่าเรือนะคะ เดี๋ยวเขาจับอยู่ตรงโน้นนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ลมแรงค่ะลมแรงเห็นไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวปูนาจะซูมให้ดูอีกทีนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะตรงโน้นค่ะตรงโน้นน่ะ อ๋อเป็นนกชนิดเดียวกันกับเพื่อนๆเดี๋ยวดูดูดูอีกที โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่คนละชนิดคนละชนิดนะคะ ที่หลังบ้านปูนาเนี่ยมีทั้งนกทั้งกาทั้งเห็นไหมคะเพื่อนๆเขาลงน้ำไปแล้วค่ะเมื่อกี้เขากระโดดน้ำเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นเขากระโดดน้ำไปแล้วค่ะ กระโดดไปแล้วค่ะ ไม่เห็นแล้วค่ะตอนนี้เขาโดดน้ำลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนะเขาจะไปโผล่ตรงไหน เขาใช้เวลากระโดดน้ำแล้วก็ลงไปในใต้น้ำนะคะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะหลายนาทีนะคะเพื่อนๆโอ้โหลมแรงจริงๆกับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าจะไปโผล่ตรงไหนนะคะก็กำลังหาอาหารอยู่นะคะ โอ้โหเพื่อนๆดูสิดูต้นปาล์มนะคะ ลมแรง นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเอาบรรยากาศตอนเช้าๆที่หลังบ้านของปูนา มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะแล้วก็ หวังว่าพายุนะคะจะไม่รุนแรงอย่างที่ ตามข่าวนะคะเพื่อนๆ พายุเริ่มเข้าแล้วนะคะที่ฟลอริดานะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุก สนับสนุนนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆค่ะขอให้เพื่อนๆสวัสดีมีความสุขนะคะมีความสุขกันมากๆนะคะขอให้ทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ